การรับประทานอาหารอาจจะเป็นเรื่องง่ายสำหรับใครหลายๆคน แต่สำหรับผู้ป่วยกล้ามเนื้ออ่อนแรงและผู้สูงอายุแล้วไม่ง่ายเลย ในบางท่านอาจจะต้องมีคนดูแลเอาใจใส่อย่างใกล้ชิด และในการทานอาหารด้วยตนเองไม่ได้นั้นทำให้เกิดความเครียด และสามารถบั่นทอนความมั่นใจในการใช้ชีวิตลงไปเรื่อยๆ ทาง All Care Plus ได้ตระหนักถึงปัญหาในส่วนนี้ จึงมีการคิดค้นผลิตภัณฑ์ ชุดภาชนะใส่อาหารสำหรับผู้สูงอายุและผู้ป่วยกล้ามเนื้ออ่อนแรง Silver Plate จานผู้สูงอายุมีส่วนยื่นบริเวณก้นจานสำหรับวางมือแขนข้างที่อ่อนแรง เพื่อประคองและพยุงจานเวลาตักอาหารให้อยู่กับที่ ก้นจานลาดเอียงเข้าหาตัว ง่ายต่อการตักอาหาร Silver Bowl ชามผู้สูงอายุมีส่วนยื่นบริเวณปากชามสำหรับใช้ประคองชามเวลาตักอาหารให้อยู่กับที่ Silver Spoon ช้อนผู้สูงอายุมีด้ามใหญ่เพื่ออำนวยความสะดวกในการจับ ตัวช้อนและด้ามช้อนโค้งหักมุม เพื่อลดการเหยียดของไหล่สะบักและข้อศอก Silver Cup แก้วน้ำที่มีส่วนยื่นตรงปากแก้ว เพื่อให้ยกดื่มน้ำได้ง่าย ก้นแก้วสูง ลดปริมาณน้ำให้พอดีต่อการดื่ม ชุด Duo Set ประกอบไปด้วยจานและช้อนในราคา สี่ร้อยห้าสิบเก้า บาท ชุด Combo Set ประกอบไปด้วยจานชามช้อน และแก้วน้ำเซตละ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท สั่งซื้อหรือติดต่อเราได้ที่ Facebook Fanpage All Care Plus website ออลแคร์พลัส ดอท ซี โอ หรือ ไลน์ at All Care Plus ใครไม่แคร์ All Care Plus Care for All.